สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะไปเรียงสกิลของอาชีพสายดาบกันนะครับ สกิลไหนนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้บ้างในคลาสที่ 2 นี้หลายๆคนนะครับก็ทักเข้ามาถามนะครับว่ามันจะใช้สกิลไหนได้บ้างเรียงสกิลยังไง ในวันนี้เนี่ยผมก็เลยไปรวบรวมข้อมูลมาให้แล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน และเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะ ใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำให้นะ นั่นก็คือร้าน Top Up Gamer นะครับที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมบริการ ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงจนถึงตี 2นะครับปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund เลยนะทุกคน บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถตรวจสอบได้ อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Go Go Muffin Delta Force หรือว่าจะเป็น ROM Classic เนี่ยครับราคาถูกไม่แพ้กันเลยนะ อย่ารอช้านะครับเติมง่ายปลอดภัยรวดเร็วถูกกว่าเติมเอง ราคาดีไม่มี refund ต้องที่นี่เลยนะครับ Top Up Gamer นะทุกคน ใครสนใจเนี่ยติดต่อได้ที่ Line @topupgamer นะครับแล้วก็อย่าลืมแอดด้วยนะครับทุกคนหรือว่าลิงก์ใต้ description เนี่ยผมได้ลงไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเข้ามาที่ข้อมูลนะครับ สกิลที่ผมจะใช้เนี่ย ผมจะใช้เป็นสกิล อันนี้จะเป็นสาย damage เอาไว้ผ่านเนื้อเรื่องเนี่ย ผมก็จะเลือกใช้สกิลตามนี้เลย สกิลคอตอนแรกเนี่ยของเรานะครับ มันเป็นสกิลสายฟ้าใช่ไหม ในคลาสที่1เนี่ย และในคลาสที่2นะครับ ผมได้เปลี่ยนมาเป็นโล่ฟาดแล้วนะครับ มันมี damage ที่รุนแรงกว่านะครับ หลังจากที่เราใช้แล้วเนี่ย มันจะเข้าสู่สถานะป้องกันนะครับ ทุกครั้งที่อยู่ในสถานะป้องกันเนี่ยจะเพิ่มการบล็อกขึ้นไปอีก 30% เลยนะ แล้วก็สำหรับทุกๆ 3% การบล็อกเนี่ยจะฟื้นพลังโดยธรรมชาติด้วยนะครับ เป็นเวลา 6 วินาที ซึ่งมันดีกว่าสกิลสายฟ้าที่ผมใช้ในตอนแรกนะครับ แล้วก็มาในสกิลทักษะนะครับ ทั้ง 3 สกิลนี้เนี่ยเรามาเริ่มกันที่สกิลแรกเลย สกิลนี้นะครับ แยกปัตตภีเนี่ย อันนี้ผมยังใช้เป็นสีม่วงอยู่นะครับ ผมยังหาสีทองไม่ได้ แต่ถ้าเกิดใครมีสีทองก็ใส่สีทองไปเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะสร้าง damage เนี่ย 925% นะครับ ATK บวกอีก 340 แก่ศัตรูที่อยู่ข้างหน้านะครับทำให้เกิดแผ่นดินไหวนะ แล้วก็แผ่นดินไหวเนี่ยมันจะสร้าง damage นะครับ 185% ต่อวินาทีเป็นเวลา 5 วินาทีนะครับ ใน 8 วินาทีหลังจากใช้สกิลโล่ฟาดเนี่ยในแต่ละครั้งนะครับจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะก็ถือว่าเป็นสกิลที่ support ได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ damage สูงด้วย สกิลต่อมานะครับก็คือสกิลตราล้างแค้นนะครับ ในสกิลนี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเราใช้นะครับไอตัวสกิลนี้เนี่ยกับศัตรูหรือว่าเป้าหมายเนี่ยมันจะเพิ่ม damage สกิลแก่เป้าหมายด้วยนะครับ ก็คือคูณด้วย 33.1% บวกอีก 127.5 แต้มนะครับ เป็นเวลา 9 วินาทีเลย ทุกครั้งที่เป้าหมายโดน damage นะครับในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ให้กับเป้าหมายอีก 3.5% นะครับซ้อนทับสูงสุดได้ 8 ครั้งเลยนะทุกคนถือว่าเป็นสกิลที่ boost damage ของสกิลหลักเราได้ดีเลยนะครับ ต่อมานะก็จะเป็นสกิลตัวนี้ครับ โทสะไม่สิ้นสุด สกิลนี้เนี่ยเมื่อเราใช้นะครับ เราจะได้รับพลังงาน 50 ต่อวินาทีนะครับ เป็นเวลา 12 วินาที เพิ่มสกิล damage ขึ้นไปอีก 12.3% นะครับบวกด้วย 127.5 นะครับตลอดระยะเวลาที่กำหนดเลย ก็ถือว่าเป็นสกิลที่เป็นตัวเพิ่มนะครับพลังงานแล้วก็ boost damage ได้มาอีกนิดนึงเลยทีนี้นะครับเรามาดู passive กันบ้างนะครับสกิล passive ของสายนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่ามันจะมีโล่ผสมเข้าไปด้วยนะครับก็คือสกิลนี้เลยโจมตีเข้มแข็งนะครับตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มระยะการโจมตีของโล่ฟาดนะครับอย่างมากเลย แต่ว่าจะลด damage ที่ทำกับศัตรูลงที่ไม่ใช่เป้าหมายหลักอ่ะก็คือบริเวณรอบๆเป้าหมายหลักเรานะครับมันจะลดลงไป 45% แต่ว่าจะไปเพิ่ม P damage นะครับ 27% ให้กับตัวละครของเราด้วยนะครับสกิลต่อไปนะครับก็จะเป็นยุติธรรมเบื้องบนสกิลนี้นะครับจะเพิ่มโอกาสการบล็อกเนี่ย 12% นะเมื่อบล็อกสำเร็จนะครับใน 3 ครั้งจะทำ damage เท่ากับ 1,665% เลยนะของ ATK แล้วก็บวกด้วย 340 แก่ศัตรูด้านหน้านะครับทันทีด้วยนะเอฟเฟกมีผลทุกๆ 6 วินาทีนะครับถือว่าเป็นสกิลที่ดีอีก1สกิลเลยผมก็เลยเลือกใส่เข้ามานะครับแล้วก็ในสกิลต่อไปจะเป็นสกิลนักรบคลั่งนะครับนักรบคลั่งเนี่ยในสกิลนี้นะครับมันจะเพิ่ม damage ทั้งหมดเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์นะ 34.8% บวกอีก 100.8 นะแต่ว่าจะเพิ่ม damage ที่ได้รับเนี่ย 30% นะแล้วก็ในสกิลต่อไปนะครับจะเป็นแรงที่หยุดไม่ได้นะสกิลนี้นะครับเมื่อเราใช้สกิล ulti 2 ครั้งเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ทั้งหมด 22.8% นะครับแล้วก็บวกด้วย 99.6 เป็นเวลา 8 วินาทีเลยสกิลสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสกิลการเสริมพลังลบนะครับสกิลนี้นะครับมีผลก็ต่อเมื่อเรานะครับทำ damage ครั้งต่อไปเป็นสกิล call นะก็คือสกิลกลยุทธ์ทุกครั้งเนี่ยสร้าง damage นะครับจะทำให้สกิลครั้งต่อไปสกิล call บวก damage อีก 7% เลยแล้วก็ต่อเนื่อง 4 วินาทีนะครับทับซ้อนได้สูงสุด 7 ครั้งสกิล call จะบวกไปอีก 14.6% แล้วครับแล้วก็บวกได้ 192 หน่วยก็จะทำให้สกิล call เราแรงขึ้นนะครับสำหรับเจ้าสกิลนี้อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสายที่ผมเลือกมานะครับสำหรับในการผ่านเนื้อเรื่องแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราอะครับมันจะมีแดนลับให้เราลงใช่ไหมเนี่ยมิติแดนลับนะในส่วนตรงนี้เนี่ยผมจะใช้อีกเซตหนึ่งนะครับซึ่งในตรงนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นเซตนี้ครับทุกคน preset นี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในแดนลับเลยละกันนะครับทุกคนจะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะนี่อันนี้ผมจะเลือกเป็นแท้งนะครับสำหรับสายที่ผมเล่นอันนี้นะครับจะเป็นมิติแดนลับนะที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นเซตนี้นะครับก็คือสกิล call เหมือนเดิมเลยตัวโล่ฟาดนะครับแล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นสกิลโล่ผู้แข็งแกร่งนะครับสกิลนี้เนี่ยเมื่อเราใช้นะครับมันจะลด damage ที่ได้รับลง 50% เลยนะและได้รับโล่ดูดซับ damage เท่ากับ 18.4% ของ HP สูงสุดนะครับแล้วบวกด้วย 1,325 เป็นเวลา 4.5 วินาทีนะครับในระหว่างนี้เนี่ยถ้าเรานะครับได้รับโจมตีหนักเนี่ยมันจะสะท้อน 250% เลยนะของ damage ที่ได้รับกลับมาไปยังศัตรูด้านหน้านะครับถือว่าเป็นสกิลที่ดีมากๆแล้วก็สกิลนี้ครับคำรามสงครามนะครับสร้าง damage นะครับอยู่รอบๆและทำการยั่วยุเป็นเวลา 8 วินาทียั่วยุทำให้ศัตรูนะครับโจมตีแค่เรานะแต่ว่าจะไปลด damage ของศัตรูลง 25% แต่ว่าถ้าเรานะครับมีสกิล passive ที่เป็นนักรบคลั่งเนี่ยมันจะไม่ได้ยั่วยุนะ แต่มันจะขัดขวางการใช้เวทมนต์เมื่อขัดขวางสำเร็จเนี่ยเราจะเพิ่ม damage ขึ้นมาอีก 30% เป็นเวลา 18 วินาทีนะครับสำหรับสกิลนี้แล้วก็ในสกิลต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ครับธงกล้าหาญเนี่ยสกิลนี้เนี่ยผมคิดว่ามันดีมากๆเลยทุกคน เมื่อเราใช้นะครับมันจะเพิ่ม def ของเราเนี่ยเพิ่มอีก 25% และ def ของเพื่อนร่วมทีมเนี่ย 22.2% เลยนะครับบวกเข้าไปอีก 510 แต้มเป็นเวลา 22 วินาทีเลย เห็นไหมถือว่าดีมากๆนะครับผมสามารถยืนแทงได้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของ passive นะครับ passive เนี่ยผมจะเลือกเป็นเกราะใบมีดนะครับทุกครั้งที่ได้รับ damage ทำการสะท้อน damage กลับไปเท่ากับ 370% ของ ATK นะก็ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage สะท้อนกลับเป็น 2 เท่าเมื่อได้รับ damage จากบอสด้วย แล้วก็ในส่วนของสกิลนี้นะครับทับหน้ากล้าหาญเนี่ยเมื่อเข้าต่อสู้คุณจะกลายเป็นเป้าหมายนะครับแล้วก็ถูกโจมตีหลักทุกครั้งที่โดนโจมตีจะลด damage ที่ได้รับลง 3% เป็นเวลา 5 วินาทีสูงสุด 4 ชั้นนะครับสำหรับสกิลนี้และสกิลต่อมานะครับก็คือสายเลือดทรหดนะครับที่ผมใส่เข้ามาเนี่ยเพราะว่าทุกครั้งที่คุณได้รับ damage เนี่ยโจมตีทั่วไปจากเป้าหมายนะครับมันจะเพิ่มพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้กับเรานะครับแล้วก็ damage ที่ได้รับเนี่ยเป็นเวลา 5 วินาที ATK ที่เพิ่มเนี่ยไม่เกิน 100% ATK ของเรานะครับแล้วก็เมื่อเลือดต่ำกว่า 55% นะครับมันเพิ่ม def ขึ้นมาอีก 70% เลยนี่แหละคือข้อดีครับที่ผมเอามาใส่ไว้นะสำหรับสายแท้งและก็สกิลต่อมานั่นก็คือความภาคเพียรนะครับเมื่อสร้าง damage ฟื้น 1.8% ของ Max HP นะครับเมื่อเราทำ damage ได้ damage ทั้งหมดเนี่ยจะบวกได้ 6% แล้วก็บวก 1 หน่วยนะเป็นเวลา 6 วินาทีนะครับสำหรับสกิลนี้แล้วก็สกิลสุดท้ายในช่วง passive นะครับนั่นก็คือสกิลนี้ครับยุติธรรมเบื้องบน ตรงนี้นะครับมันจะเพิ่มโอกาสบล็อกนะครับ 12% แล้วก็เมื่อบล็อกสำเร็จเนี่ย3ครั้งเนี่ยจะทำ damage ทั้งหมด 1,665 นะครับของ ATK ที่เรามีนะบวกด้วย 340 แก่ศัตรูด้านหน้าทันทีนะครับเอฟเฟกต์นี้มีผลอยู่ 6 วินาทีคือที่ผมใช้เนี่ยมันจะเป็นเซตสำหรับลงแดนลับโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าบอสมันตีค่อนข้างแรงนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลและสายที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับและผมก็หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะลองบิวสายดาบนะครับในคลาสที่2เนี่ยแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะใช้สกิลไหนบ้างนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะทุกคนโอเคก่อนจากกันในคลิปนี้นะฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับไปละ